สนใจสมัครประกันค่ะพี่ดาด้าโอเคค่ะ คุณสมบัตินะคะสำหรับใครที่สนใจจะสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะพี่ดาด้าขออย่างเดียวเลยค่ะ ขอแค่มีความตั้งใจ นะคะ ตั้งใจจริงๆเนาะไม่ได้เข้ามาแบบเล่นๆ ขอคนที่มีความตั้งใจจริงๆ ขอย้ำนะคะ เพราะว่าพี่ดาด้าเวลาสอนงานอ่ะอยากจะสอนให้ทั้งหมดนะคะ มีวิชาความรู้อะไรเนี่ยอยากจะส่งให้ทั้งหมดไม่อยากเหลือไว้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ อยากจะให้น้องๆอ่ะที่เข้ามาเนี่ยได้กันจริงๆนะคะ อะไรที่คาดหวังว่าอยากได้จากอาชีพตัวแทนประกันนะคะ พี่ดาด้าก็อยากจะให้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 หมดเลยนะคะ แต่ไม่สามารถไปขายให้ได้นะคะ อันเนี้ยต้องช่วยเหลือตัวเอง แต่สิ่งที่จะให้ได้คือความรู้ เพราะว่าประกันชีวิตคือต้องใช้ความรู้เพื่อไปสร้างประโยชน์ให้ผู้คน